ครับสวัสดีครับ Tingtour Muaythai ครับ อ่าเนี่ยดูบรรยากาศตอนเช้าที่ค่ายครับ
สวัสดีครับสวัสดี ผมก้องมรุภาทิพย์ข้างไม้
พูดเก่งขึ้นเลย พูดเก่งขึ้นในวันนี้แล้ว
แนะนำตัวแต่ละคน
เล่นไป
ฉลามชนครับ
หน่อย
อ่าแล้วเล่นไปปั๊บอ่าเนี่ยครับบรรยากาศตอนเช้าครับ วันอาทิตย์วันที่อะไรวันนี้วันที่อะไรวะ
สิบห้าครับ
ห้าสิบห้า นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าที่ค่ายครับ การฟิตซ้อมที่ค่ายวันนี้ครับตอนเช้าครับเนี่ยอืมนี่ นี่ ดูบรรยากาศก่อน ไปกันไป
ต่อยปับหนึ่งสองฮุกปับปับ
นี่ครับครูรันครับ
หนึ่งสองฮุกไปครับ
<coughs> นี่ครูรันครับครูรัน
หนึ่งสองฮุกปับปับปับต่อยปับต่อย
จอมโวทอคำขันแก้วครับ
ปับอับคัด
นะครับ
ปับอับคัดปับต่อยปับเตะมาครับไปจับไปย้ำไปสองจับจับมาแทงมาครับปับไปฟันมาปับมา สลับมาครับ ปับเข้าไปยืนไว้ดิยืนไว้ดิยืนไว้ดิ
นะครับ ครูรันครับครูรันครูรัน
นี่นี่อ่ะก้าวเตะมาครับ
จอมโวจอมโวทอคำขันแก้วอ่า
ปับไปย้ำมาสองปับปับแทงต่อเลยครับครับปับเข้าไปอ่ะ อ่า ยับไปปับทีบ ทีบจับอ่ายับไปปับทีบอย่าออกอาการยับไปปับทีบปับเข้าไปอ่าปังอ่าช้าปังปับมาบังบัง บังบังบัง อ่าอย่างงอตัวยกยกขาขึ้นมาตรงเลยปัง ปับอ่าเตะ ปับเข้าไปอ่าโตมาสองทีครับปับมาปับมาแข็งครับ ปังเข้าไปอ่าอยู่ไม่ดีเป็นการขึ้นเป็นการขึ้น อ่าอยู่นี่ปับเอ๊บ ปับตรงฮุกตรงปับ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 ครับตรงปับปับครับตรงปับปับปับมายืนไว้ดียืนไว้ดี โยกไปเอาใหม่ครับ ปับปับปับมาต่อยปับโป๊ะนี่เห็นไหม ยับปับยับปับยับปับต่อยปับเตะ ยับไปย้ำมาสองเลยปับปับมาแทง แทงมา
นี่ครับบรรยากาศที่ค่ายตอนเช้าครับ
นี่นี่นี่ กล่าวมาเอ๊บนะปับฟันมาปับฟันปับแทง ปับอะไรย้ำมาสองเลยปังปังอะไรอ่ะยืนไว้ดิยืนไว้ดิโยก
เวลาเวลา
อ่านี่มา
กูแดงเวลาเวลาเวลา
ก้าวมาเอ๊บสิบทีก้าวมาเอ๊บหนึ่ง
ฮะ
สอง
ว่าไงนะ
สาม สี่ห้าไม่กระโดดเอาไหมช้า ห้าทีช้าเอ๊บ หนึ่ง ไม่ดีเลยลูกพอเตะปั้งระวังหลังครับก้าวปั๊บ ช้าไม่รีบนะครับเอ๊บ หนึ่ง สองอ่ะสามมาสี่มาห้าโอเค ลงพื้นเลยแล้วยืดพื้นเลยยืดพื้นเลย
นี่ครับบรรยากาศตอนเช้า
ลงสุดนะ
ครับมาดูบรรยากาศฟิตซ้อมที่ค่ายครับ นะครับเบสิก เบสิกคู่หมูคู่นั่น นะครับ อากาศเย็นๆออกกำลังกายนะครับอืมครับค่ายสามารถพยัคฆ์อรุณยิมสายไหมสามสิบเอ็ดครับ สนใจออกกำลังกายนะครับ
ซ้อมหนึ่ง
หนึ่ง
ปั๊บสองปั๊บปุ๊บปั๊บอ่า
มืออย่าหล่นอ่าปิดไว้
นะ ปึ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บดี
มาหน้าก่อนหนึ่ง
นั่นแหละ
สองฮุกมือ
เตรียมเป็นพวกนะเตรียมเป็นพวกมาเตรียมตัวพร้อมไหมพร้อมไหมครับ
<laughs> มือให้ปิดมือปิดนี่
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมก็ได้อย่าบอก
นะครับครูนั่นครูหมูครับตอนเช้า
ตัวเก้าปั๊บปั๊บปั๊บอ่า ดีก้าวมาด้วยนะก้าวมาด้วยนะก้าวมาด้วยนะ เก้าปั๊บปั๊บปั๊บอ่ามือไม่เฉยนะครับมือไม่เฉยมืออย่าหล่นเอ๊บมาปั๊บปั๊บปั๊บอ่าปิดขายืนปิดขาปิด ปั๊บอ่าปิดขายืนเนี่ยไปเท้าหลังนะครับยืนน้ำหนักอยู่ที่เท้าหลังนะครับ เก้าปั๊บปั๊บปั๊บเวลาต่อยซ้ายมือขวาไม่หล่นนะช้าช้าฮึบปั๊บปั๊บปั๊บอ่า
นะครับสนใจเรียนมวยไทยมาได้นะครับสายไหมสามสิบเอ็ดครับ สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับนะครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
นะครับเดินเบสิกก่อนครับ อ่า ครูหมูกับครูนันครับเช้านี้ครับ นะครับบรรยากาศ สนใจมาเรียนได้นะครับออกกำลังกายครับอากาศเย็นสบายครับเช้าวันอาทิตย์ครับวันนี้ อาทิตย์ที่สิบห้าพฤศจิกายนครับ
ปั๊บอ่า
นะครับ
เวลาเวลาถ้ามือหล่นนะก็จะสวนมานะ
ตัวพร้อมเก้า
เราจะต่อยเขาอย่างเดียวไม่ได้เราต้องป้องกัน
ปั๊บปั๊บ
เราก็มา
ด้วยปุ๊บ
ปั๊บอ่า
มือกล้องของเราครับ
เออ
Tingtour Muaythai
บิดไหล่บิด
เก้า
อันเป็นที่รักยิ่งของสายยันสัญญา
อ่ะหน้าก่อนปั๊บ
ปั๊บ
ฮุก
ปั๊บ
นะอันตรายเลยนะ นะฮะบิดไปเท้า
เก้าปั๊บปั๊บปั๊บ
เป็นที่รักยิ่ง
ครับ
พร้อมกันนะ
หนึ่งสองบิด
ขาหลังนะยืนขาหลังนะยืนขาหน้านะยืนขาหลังยืนขาหน้า
อ่า
น้ำหนักอยู่ที่เท้าหลังนะครับ ขาหน้าเปิดเก้า
ครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
หนึ่งสองบิดปัก
จ้า
เอา
ฮึบปั๊บปั๊บปั๊บขานะครับ
หนึ่ง ปัก
นี่ครับสนใจเรียนได้นะครับมวยไทย
ปั๊บปั๊บ
สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ นี่ครับเปิดสอนทุกวันครับไม่มีวันหยุดครับ
เยี่ยวครับมาปั๊บปั๊บปั๊บโอเค
ปักบิด
มาทางนี้มาเปลี่ยน อันนี้เป็นศอกนะศอกซ้ายศอกขวาเลยนะ ศอกซ้าย
ถ้าเราไม่ หนักมันอยู่ที่บั้นเอวนะครับ นั่นแหละถูก
เก้า
เก้า สี่ถูกยกขึ้นสูงกว่านี้จึงหนักกว่านี้อีก
นะครับ เข่าครับแทงเข่าครับวิธีแทงเข่าครับสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ
นั่นโอ้โหนี่ปักอกเลยนะเนี่ยปักอกเลยโอเคได้
อ่าเบสิก
ดี
ครับ เนี่ยปักอกเลยเนี่ยปักอกแล้วถูก
สวยอยู่แต่ control ยังไม่ได้ control ขายดี เก้า
เอาเก้า
อ่า
เสียบ
อันนี้เจ็บขาขวานะครับแทงขวาไม่ได้แทงซ้ายแทน เก้า ปึ๊บเย่
สวยงามครับสวยงาม
อ่ามือขวานะครับเก้ามาปึ๊บ ปั๊บเย่
อ่า
ยำเท้าไว้ยำเท้าไว้ เก้า ปักอ่า อึ๊บปักอ่า ดีครับอึ๊บ
แตะ
ปักเย่
ปึ๊บแตะเออ
หน้า
นั่นแหละ
พยายามดี
กระดุมผมออกไง
ส่งส่งเอวส่งเอวนะส่งเอวนะ
นั่นแหละจะทำให้เราเออ
ครับดี
อุ้ยนั่นแหละ
แหละไม่ต้องเกร็งขยับไว้ขยับไว้อ่า
ไม่ต้องเกรงอะไรมากถูกแล้ว
อ่า
ฮึบ อุ้ยสูงอีกนิดนึงจะสวยกว่าแน่นกว่า
นี่แทงสวยเลยนี่เจ็บเลยนะครับเจ็บเลยนะไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่
ได้แล้ว ทีนี้เอาสูงสูง
ไม่ครูหมายถึงว่าแทงเจ็บอันนี้แทงเจ็บหมายถึงว่าแทงถูก
เอาตัวสูงต้องแทงสูงนะแทงแทงต่ำก็ไม่ไม่สวยก็ความสวยลงไป
อ่าอันนี้ครูไม่เจ็บ ครูไม่ได้เจ็บ เก้า
คนสูงต้องแทง
อ่า
เนี่ยเล่นดี
ครูแดงเวลาครูแดง
พักแล้ว
ฮะ
พักแล้ว
โอ้ไม่ได้ยินเสียงเร่งเลยเร่งยัง
เร่งนาน
ฮะ ฮะ
เร่งแล้ว
เร่งเร่งนาน
เร่งนานแล้ว
เร่งจนหมดเสียงเลยไม่ได้ยินเสียงเลย
หมดแล้ว
ฮ่าครูแดงครับไหนครับ
พอบอกเร่งเร่งเร่งกำลังให้เตะปังปังเราเลยไม่ได้ยิน
อ่า อ่า ไม่ได้ยินครับอ่าจับเวลาครับครูแดง นะครับบรรยากาศตอนเช้าครับสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ
บ่อยครั้ง
ครูแดงครูแดงเมืองระยอง
กัน
ครูแดงเมืองระยองครับ ตอนนี้มาอยู่เมืองอะไร
เมืองไอ้คลองคลองหกวา <laughs> อยู่คลองหกวา
จบคลิปให้หน่อย
สวัสดีครับมีรักแฟนเพลงที่รบรักทุกท่านกับผมกฤษดาฟ้าหน่วยอ้าวไม่ใช่อันนี้ลงยิมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอ กราบลา ท่าน แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งหลายไม่ว่าเด็กเล็กเด็กโตพี่น้อง น้องอยู่ช่องไหนพี่อยู่ช่องไหนคุณอยู่ช่องไหน อยู่ช่องนนทรีบอกด้วยนะ <laughs> หมอปลา <laughs> หมอปลา บอกด้วยนะอร่อยจริงๆ <laughs> บอกแล้วครับปิดแล้วครับสถานี Tingtour Tingtour เที่ยวทั่ว <laughs> ติงมวยเที่ยวทั่ว
ขอบพระคุณมากๆครับที่ใช้บริการและติดตาม Tingtour แวนมวยไทยหรือ Tingtour เที่ยวทั่วไทย ครับกับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ